ง เอาอุ้ยยังเครื่องบิน เอ๊ะ เอ๊ะ เครื่องบิน โอ้ยไดโนเสาร์ยังมาอยู่อันนี้หลายแท้นี่
หอบออกมานอนหมูเศร้านี่แหละ
ยานอนนี่ใส่ นอนนี่เนี่ย
หมดแล้วเพราะหอบออกมาหมูเศร้านี่
เออ ว้า ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อีลาขึ้นไหม ตื่นขึ้นมาเข้าเจ้านี้มันละที่นี่ เอาไฟให้ได้ปิดตัวนี่ไหมนั่นไฟหน้าบ้านให้ได้ปิดอยู่ย่า โอ้ ว่าได้ออกหน้าบ้าน นี่อีกก็ว่าเห็นนี่ มึงไง ให้ปิดไฟอย่างอันอยู่มากล่ะมะ ย้ายปิดไฟก่อน ฟ้าแล้วยางออกยางเข่าอย่างนี้แล้วก็ว่าปิดไฟให้สักอัน โอ้ยรถเขาออกได้ยังไงล่ะล่ะ เออขี่รถโอ้เปล่าแลนมาขี่รถ ขี่รถแล้วสาวน้อย อยู่ปทุมเหมือนกันครับ เอาป้าป๋านึกมาอย่างปทุมป้าป๋านึก <coughs> เปิดน้ำไว้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เออ ยายบีเปิดน้ำไว้ เออเปิดน้ำ เปิดน้ำยายเปิดน้ำไว้ไม่ได้นะลูก ยายซักผ้าอยู่ ว้าวรถไม่มีใครขี่เลยมีแต่ฝุ่นเลย เราจะไปขี่ไหนดีนะ เราจะไปขี่ไหนดีนะรถคันใหญ่เนี่ย อึดมาเลยอืมอืมพลอยพลอยพลอยขึ้นรถเลย อ่าน้องเพชรจะขับให้นะพลอย เฮินเฮินโอ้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 ไหวไหมไหวไหมเอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆอึดอึดโอ้ยแข็งแรงมาก อ่าน้องเพชรโอ้พลอยกวาดบ้าน โอ้ พี่พลอยกวาดบ้านอยู่ลูก อ่ะอ่ะ อ่ะน้องเพชรกวาด ให้กวาด
เอาอยู่บ่ติดกับคนไงเด้อ
ไม่เจ้าลืม
นี่
เจ้าลืมข้าวผ้าตุ้มน่ะมันอยู่รถเก๋งเมื่อคืนเนี่ย
เอาแม่นบ่
ใช่ เจ้าไอ้ข่อยห่มน่ะมันอยู่รถเก๋งเออ
ที่ มันหลายขั้นบ่
เออ
จำบ่ได้
ยี่บีสับสนละ
สับสนสับสนสับสนโอ๊ยติดกัน
บาดนี้
โอ
พารถเก๋งเหรอก็อยู่ขอนแก่นตัวบาดนี้
้ยจ้า จ้า แม่ซักผ้าจ้า
ลูกบอย
เอาน้องพลอย
น้ำ
ซักผ้า
อ่า
น้ำ
น้ำ
โอ้ย
โอ้ย
ข่อยหัวตะปิดให้ว่าหันน้ำเจ้าอัน
ซักผ้าจ้า
นี่ล่ะซักขาแล้วเจ้าก็ล้างรถนี่นี่นี่
ซักผ้ามันบ่ออกก็เลยเอานั่นมาถู
ยาย
คอมันดำ